สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้คุณ KRUSAI ก็มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังกันอีกแล้วนะคะ นอกจากความสนุกแล้วนิทานเรื่องนี้ยังมีสาระสำคัญเกี่ยวกับการป้องกันโควิดด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ
นิทานเรื่อง Can Do สู้โควิด เรื่องโดย ตุ๊บปอง ตุ๊กติ๊ก กับตุ๊บปอง สองพี่น้องป้องปากฉอเราะ จับเข่าเม้ามอยหอยขม ระทมระทมโควิดนี่เนาะ ป้องกันยังไงกันดี เริ่มตัวเรานี้นี่แหละจะเหมาะ ติดต่อทางลมหายใจ น้ำรงน้ำลาย อย่าแจ๊ะอย่าเจาะ ป้องกันน้ำลายกระจาย หน้ากากอนามัยใส่ไว้เหมาะเจาะ คนไหนฮัดเช่ยฮัดเช่ย หลีกเลยหนีเลย อย่าแอะอย่าเอาะ คนไหนไอคอกด็อกแด็ก ต้องแยกต้องแยก ไม่แกะไม่เกาะ ที่ไหนแออัดยัดเยียด ไม่เบียดไม่เสียด ไม่ไปละเนาะ ห้างเฮิงห้ามไปเด็ดขาด หยุดเชื้อเพื่อชาติ อยู่บ้านนอนเบาะ กินร้อนช้อนกลางของหนู มือถูสบู่ล้างบ่อยหน่อยเนาะ ตุ๊กติ๊กอ่านกระต่ายตื่นตูม ตุ๊บปองตุ้มตุ้ม ในป่าระเมาะ สองพี่น้อง ยะฮายะฮู้ Can do can do สู้โควิดกันเนาะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานของคุณครูก็จบลงแล้ว เด็กๆสนุกกันไหมคะ นอกจากความสนุกแล้วเด็กๆยังได้สาระความรู้เรื่องการสู้กับโควิดด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมสวมแมส ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ แล้วก็หลีกเลี่ยงพื้นที่แออัดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณ KRUSAI ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ